โอเค ครอบครัวเขามา ฟามิเลีย เขาปาเซียเล่น เขา laufen เนาะ จ็อกกิ้งพี่น้อง เขามาจ็อกกิ้ง มาจ็อกกิ้ง ลมเย็นสบายเลย ลมเย็นสบายเลยค่ะ อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> จักว่าต้นอิหยังใบใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งใบมัน ใบเบ้อเร่อเลย เอ้า มือ เห็นบ่คะ พุ้นน่ะใบมัน โอ้ ข้างในพุ้นเขาเล่นอยู่พี่น้อง บ่แม่นตรงนี้เขาบ่ได้เล่นนี่ ยังงามอยู่ คนกำลังอันมาหลายพุ้น พระเอกยืนเทะเลออยู่ <laughs> เห็นพระเอกแล้วตอนนี้ <laughs> เห็นว่างามๆ ทางในเขาเล่นอยู่ บ่เห็นพุ้นนะ ไป ย่าง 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 เห็นบ่ <coughs> คนมาหลาย เออ กำลังย่างมาเล่น โอเซ โอเซ กลับบ้านแล้วค่ะ ต้นไม้พี่น้องงามๆ เบิ่งหม่องเล่นเด็กน้อย เอาอวดอียูดีก่อน เดี๋ยวมันสิอยากเล่นนำ พามาเบิ่งสวนสนุกของเด็กน้อยเด้อ ยูดีเอ้ย บ่ได้ใส่ขากล้อง เห็นบ่พี่น้อง เด็กน้อยเขามาเล่น เป็นชิงช้าสวรรค์ ของเล่นเด็กน้อย เบิ่งอันที่มันหมุนๆ มันอีหยังนี่ โอ้ เด็กน้อยมันขึ้นน่ะ มันตะลุดออกมาบ่ เห็นบ่ ส่วนหม่องเด็กน้อยเล่น เขาก็ย่าง เห็นบ่ คนย่าง นี่แหละค่ะ คนเด็กน้อยมาเล่น ฮับเล็ก